คนมาจองรุ่นไหนกันเนี่ย รุ่นอะไรเนี่ยเยอะแยะไปหมด
รุ่นที่ระลึกสร้างพื้นศาลาครับเหรียญปิดตากับแพะรวยพันล้าน
หลวงปู่ทองสุขเคยสร้างแพะไหมครับ
แพะรุ่นแรกครับ แล้วก็ปิดตาก็รุ่นแรกเหมือนกันตามแบบครูบาอาจารย์ปิดตาแบบหลวงพ่อแก้วเกสาโล แล้วก็แพะแบบหลวงพ่อรัตน์หนองกระบอก
อุ้ย
ซึ่งเป็นอาจารย์ของหลวงปู่ทองสุขทั้งคู่เลยครับ
โอ้เหรอฮะสองครูบาอาจารย์เลย
ครับ
คือคือหลวงพ่อรัตน์นี่เป็นอุปชฌาย์ของหลวงปู่ทองสุขเหรอครับ
ใช่ครับ
อ๋อเหรอ
เป็นพระอุปชฌาย์
แล้วหลวงพ่อแก้วอ่ะ
หลวงพ่อแก้วก็เป็นพระที่หลวงพ่อสุขท่านบวชแล้วท่านอยู่ด้วย
อืม จองวันนี้ พอจองวันนี้เสร็จปั๊บไปรับพระวันไหนพี่
จองวันนี้แล้วเสกวันนี้เลยครับ
อ่ะ
วันนี้ช่วงบ่ายแล้วเสกที่วัดละหารไร่
วัดหลวงปู่ทิมนะนะ
แล้วก็ ครับวัดหลวงปู่ทิมที่หน้าหลวงพ่อหลวงปู่ทิมกุฏิเก่าหลวงปู่ทิมเลยครับ
โอ้โห แล้วมีเกจิอาจารย์องค์ไหนมาบ้าง
ก็มีหลวงพ่อสุขวัดหนองค้อหลวงปู่สินวัดละหารใหญ่ แล้วก็มหาสุรเดชเจ้าวาดวัดละหารไร่ แล้วก็อีกไม่นานวันที่ 17 เมษายนวันส่งน้ำหลวงปู่ก็เสกวาระสุดท้ายแล้วก็รับพระได้เลย
เอาเหรอครับโอ้โห
เร็วทันใจก็ให้เป็นคติว่าให้ผู้จองผู้เช่าบูชาผู้ร่วมบุญรวยทันใจ
ครับ โอ้นี่สองวาระเลยนะครับ แล้วก็เกจิสายระยองทั้งนั้นเลย
ใช่สายบ้านค่ายล้วนๆ
สุดยอดเลยนะครับ
วัตถุประสงค์ในการจัดสร้าง
วัตถุประสงค์ในการจัดสร้างพี่
รอบนี้วัตถุประสงค์สร้างพื้นศาลาการประเรียน
โอ้โอ้โห นี่ก็คืบหน้าไปเยอะเลยนะครับ
ครับ
นะฮะอ๋อสร้างศาลา
มอบให้ผู้ที่ร่วมบุญพื้นศาลา
อ๋อ ครับผม
แล้วในช่วงนี้ยังเปิดให้เข้ามาจองได้ไหมครับ
ก็วันนี้วันสุดท้ายแล้วครับ
อ๋อวันสุดท้ายแล้ว
ครับวันนี้วันสุดท้ายแล้วก็เดี๋ยวช่วงบ่ายเสกแล้วครับ
อืม
ถ้าคนอยากได้นะครับ
คนอยากได้ก็เดี๋ยวผู้ที่เขาเช่าบูชาไปก็น่าจะมีมีมีนำมาแบ่ง
อืม สร้างเยอะไหมพี่
สร้างไม่เยอะครับ สร้างตามจำนวนที่ร่วมบุญกันมาระยะหนึ่งแล้ว เพราะพื้นศาลานี่เราเปิดให้ร่วมบุญมาพร้อมกับเสาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วแล้ว
ถ้าเกิดใครมาจองไม่ทันเนี่ยเสียดายตายเลยนะ
ครับ ก็ส่วนหนึ่งก็เผื่อไว้เล็กน้อย ที่จะมาเปิดให้ในวันวันเสกวันนี้เท่านั้นเองก็ก็หมดแล้วครับ
โอ้โห นะครับ
วันนี้เปิดจองเหรียญรุ่นอะไรครับ
วันนี้เปิดจองวัตถุมงคลที่ระลึกสร้างศาลาการประเรียน แล้วก็อายุวัฒนมงคล 89 ปีของหลวงพ่อทองสุขวัดหนองค้อ
เป็นเหรียญพิมพ์ปิดตา
มีมีสองพิมพ์ครับ คือพิมพ์ปิดตาแบบหลวงปู่แก้วเกสาโล แล้วก็พิมพ์แพะแบบหลวงพ่อรัตน์วัดหนองกระบอก ซึ่งหลวงพ่อสุขท่านก็เป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อ วัดหนองกระบอกด้วย
อ่าวัตถุวัตถุประสงค์ก็มาบูบูรณะ
ครับสร้างเลยครับ
อ่า สร้างศาลา
รอบรอบนี้เป็นวาระการสร้างพื้นศาลาครับ รอบที่แล้วเราทำเสารอบนี้ทำพื้น
วันนี้เปิดจองมีรายการไหนบ้างครับ หรือว่าทุกรายการเลย
วันนี้ความจริงรอบที่เปิดให้ให้จองวันนี้อ่ะก็คือหลังจากที่เราทำบุญมาระยะหนึ่งแล้ว ก็คือมีที่ผู้ที่ร่วมร่วมบุญกันมาส่วนหนึ่งแล้ว วันนี้ก็เป็นส่วนผู้ที่ยังไม่ได้ร่วมบุญ เราก็เตรียมเอาไว้อีกส่วนหนึ่งแต่ส่วนหลักๆอ่ะก็คือวัตถุมงคลรอบเนี้ยนำไว้สมนาคุณให้ผู้ที่ร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพพื้นศาลาไว้
แล้วในนี้มีทั้งรายการเป็นรายการลุ้นหรือว่า
ครับก็ส่วนหลักๆก็เป็นรายการลุ้น
รายการลุ้น
ทั้งสองทีมเป็นรายการลุ้น
ครับผมขอบคุณครับ
ครับ
นี่คือบรรยากาศการจองเหรียญนะฮะปิดตานะครับ รุ่นสร้างพื้นสาราการประเรียนนะครับนะแล้วพร้อมด้วยแพะนะครับ ซึ่งเป็นครั้งแรกที่หลวงปู่ทองสุขรัฐเมโทนะครับ ได้สร้างแพะขึ้นมานะครับ ซึ่งจริง ๆ แล้วต้นตำรับคือหลวงพ่อรัตน์วัดหนองกระบอกนะครับ ซึ่งเป็นอุปชฌาย์ของอาหลวงปู่ทองสุขนะครับโอ้โหบรรยากาศคึกคักมากเลยนะครับ รุ่นนี้เดี๋ยวเราตามไปดูที่วัดละหารไร่เลยนะครับ หลวงปู่ทิม เดี๋ยวไปดูกันครับ